รูปเหมือนและตะกรุดของท่านตกอยู่ในกองไฟที่ชาวบ้านเข้าเผาป่าเพื่อทำไร่ แต่ปรากฏว่า รอบๆบริเวณนั้นไม่ถูกไฟไหม้ ปาฏิหาริย์หลวงพ่อรุ่งเคราเหล็ก วัดบางแหวน จังหวัดชุมพร ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ หลวงพ่อรุ่ง วัดบางแหวน ชาติภูมิ เดิมชื่อนายรุ่งทิพย์อักษร เกิดเมื่อพุทธศักราช 2402 เป็นชาวบ้านบางแหวน ตำบลปากคลอง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรได้เรียนหนังสือและภาษาขอม เมื่ออายุครบ 20 ปี ได้อุปสมบทณวัดบางแหวน จนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในเวลาต่อมา เกียรติประวัติ หลวงพ่อรุ่ง ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์ และยาสมุนไพรรักษาโรค และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วๆไป ก็คือท่านมีเคราที่โกนไม่เข้า มีผู้ให้ฉายาท่านว่า หลวงพ่อรุ่งเคราเหล็ก ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณธรรมอันประเสริฐ เคร่งครัดในพระธรรมวินัย เปี่ยมด้วยความเมตตา มักน้อยถ่อมตน ฉันอาหารวันละมื้อตลอดชีวิต ไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆ จนเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของคนทั่วไป ผู้ใดมีรูปของท่านไว้บูชา เชื่อกันว่าจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเช่นนามของท่าน หลวงพ่อรุ่งมรณภาพเมื่อพุทธศักราช 2501 ณ วัดบางแหวนนั่นเอง ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุยืนยาวถึง 99 ปี ลูกศิษย์และประชาชนที่ศรัทธาได้สร้างรูปเหมือนของหลวงพ่อรุ่งไว้สักการะที่วัดบางแหวน หลวงพ่อรุ่งเคราเหล็กหลังจากที่ท่านมรณภาพ ชาวบ้านได้สร้างรูปเหมือนไว้ณวัดบางแหวน หมู่ที่ 4 ตำบลปากคลอง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีอภินิหาร เป็นพระเกจิอาจารย์แปลกกว่าพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆก็คือ หลวงพ่อรุ่งท่านเป็นพระสงฆ์เพียงรูปเดียวที่สามารถไว้หนวดเคราได้ สาเหตุก็คือหนวดเคราของท่านนั้นไม่สามารถโกนได้ คือโกนไม่เข้านั่นเอง แต่สำหรับผมของท่านก็สามารถโกนได้ปกติ หนวดเคราของท่านนั้นต่อให้มีดโกนจะคมขนาดไหนก็ตาม ก็โกนไม่เข้า จนชาวบ้านพากันเรียกท่านว่าหลวงพ่อรุ่งเคราเหล็กตามคุณวิเศษของท่าน คุณวิเศษข้อนี้ของท่านคงเกิดขึ้นมาหลังจากที่ท่านได้บวชและบำเพ็ญภาวนาเป็นเวลานานแล้ว ต่อมาเมื่อหนวดเคราของท่านยาวขึ้นมา ก็ไม่สามารถโกนได้ เป็นที่เล่าขานกันไปทั่ว เจ้าคณะจังหวัดชุมพร เมื่อได้ยินข่าวของหลวงพ่อรุ่ง ก็ส่งคณะสงฆ์มาทำการสอบสวน และถามหลวงพ่อว่าทำไมไม่ยอมโกนหนวด และหลังจากนั้นจัดการโกนหนวดเคราของท่านออก แต่พระสงฆ์ที่เจ้าคณะจังหวัดส่งมานั้น โกนหนวดเคราของท่านเท่าไหร่ก็โกนไม่เข้า ทั้งๆที่ใบมีดนั้นคมกริบ แต่โกนเส้นผมได้สบายๆ แต่พอมาโกนหนวดเคราของหลวงพ่อรุ่งกลับโกนไม่เข้า พยายามโกนเท่าไหร่ก็โกนไม่เข้า เหมือนกับว่าหนวดเคราของท่านเป็นเหล็ก พระสงฆ์ที่มาทำการสอบสวนหลวงพ่อรุ่ง จึงกลับไปรายงานเจ้าคณะจังหวัดว่าโกนไม่เข้า เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ เจ้าคณะจังหวัดจึงรายงานเรื่องมายังคณะสงฆ์ผู้ปกครองจังหวัดกรุงเทพ ฝ่ายคณะสงฆ์จากกรุงเทพเมื่อทราบรายงานก็ได้ส่งพระสงฆ์เจ้าหน้าที่อีกชุดลงมาสอบสวนและพิสูจน์อีกครั้งที่จังหวัดชุมพร เจ้าคณะสงฆ์ที่ส่งไปตรวจสอบครั้งที่สองได้ไปตรวจสอบแล้ว การโกนหนวดเคราของหลวงพ่อรุ่งก็โกนไม่เข้าเหมือนเดิม จึงได้มารายงานเจ้าคณะสงฆ์ที่กรุงเทพว่าโกนไม่เข้าเช่นกัน นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์และคุณวิเศษของหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวน ที่แปลกและประหลาดไม่เหมือนใคร ปกติธรรมดาแล้ว หลวงพ่อรุ่งท่านจะบำเพ็ญภาวนาไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนมากนัก ในวัดบางแหวนสมัยนั้นที่ท่านยังอยู่จะมีสัตว์ป่าลงมาอาศัยหากินอยู่เสมอ โดยเฉพาะไก่ป่าจะลงมาหากินเศษอาหารที่เหลือจากพระสงฆ์ฉันแล้ว ตามลานวัดเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากหลวงพ่อรุ่งมรณภาพแล้ว สัตว์ป่าเหล่านั้นก็ไม่กล้าลงมาอาศัยหากินในบริเวณวัดบางแหวนเหมือนแต่ก่อน สมัยที่หลวงพ่อรุ่งยังมีชีวิตอยู่ ชาวบ้านได้เห็นอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรุ่งเสมอๆ อย่างที่กุฏิของท่านทำด้วยแฝกมุงด้วยหญ้าคา ปลูกสร้างอยู่กลางป่า วันหนึ่ง ไฟป่าลุกลามมาไหม้ต้นไม้และหญ้าคารอบๆกุฏิของท่าน แต่ไฟป่าหาได้ไหม้กุฏิของท่านแม้แต่น้อย เวลาชาวบ้านมาขอตะกรุดจากท่าน ท่านก็จะทำตะกรุดและรวบรวมปลุกเสกพร้อมๆกันหลายๆดอก ขณะที่ท่านกำลังบริกรรมปลุกเสกอยู่นั้น ตะกรุดบางดอกจะละลายไปเอง เมื่อปลุกเสกเสร็จแล้ว หลวงพ่อรุ่งท่านบอกว่าตะกรุดดอกที่ละลายนั้น แสดงว่าไม่ขลัง นำไปใช้ไม่ได้ผล เข้าใจว่าท่านจะปลุกเสกด้วยเตโชกสิณ ตะกรุดดอกที่ละลายคือไม่อาจต้านความร้อนได้ ตะกรุดของหลวงพ่อรุ่งจะส่งผลในด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี มหาอุด รวมทั้งป้องกันไฟได้ด้วย เคยมีคนไปพบรูปเหมือนและตะกรุดของท่านตกอยู่ในกองไฟ ที่ชาวบ้านเขาเผาป่าเพื่อทำไร่ แต่ปรากฏว่ารอบๆบริเวณนั้นไม่ถูกไฟไหม้ วัตถุมงคลของท่านนั้นส่วนมากจะเป็นตะกรุดผ้ายันเป็นส่วนใหญ่ พระเครื่องของท่านนั้นมีอยู่เพียงรุ่นเดียวก็คือรูปเหมือนและเหรียญรูปท่าน ที่สร้างในปีพุทธศักราช 2500 โดยสร้างเป็นรูปท่าน แต่มีหนวดมีเคราตามที่บอกไว้ตั้งแต่ต้น รูปเหมือนและเหรียญของท่านนั้นค่อนข้างหายากพอสมควร เพราะชาวบ้านที่ครอบครองไว้ต่างก็หวงแหนกัน เพราะปัจจุบันก็ไม่ได้สร้างไว้มาก หากใครสนใจต้องการเหรียญไว้ครอบครอง ก็ไปที่วัดบางแหวน ตำบลปากคลอง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร และมีอีกหนึ่งท่านที่ถือว่าเป็นพระที่แปลก เพราะหนวดเคราของท่านก็ไม่สามารถโกนเข้าเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ พ่อท่านแปลก วัดปากปลน พ่อท่านแปลกหรือหลวงพ่อแปลก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้อ ซึ่งเป็นที่นับถืออย่างยิ่งของชาวตรังและชาวภาคใต้ แม้บางครั้งวัดที่จำวัดอยู่จะมีเพียงท่านเพียงองค์เดียว เนื่องจากสถานที่ตั้งอยู่ห่างไกลและทุรกันดาร ผู้คนที่อาศัยอยู่รายล้อมส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยมุสลิม แต่พ่อท่านก็ยังยืนหยัดครองผ้าเหลืองมาจนถึงเวลา 45 พรรษา ในวัย 77 ปี ด้วยความสมถะวิเวกเรียบง่าย น่านับถือ พร้อมทั้งยังมีอภินิหารและแก่กล้าพุทธาคมอย่างยิ่งยวด พ่อท่านแปลกหรือพระครูสุเวชโกศล เจ้าอาวาสวัดปากปลน อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง เกิดที่บ้านร่มเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2478 โยมบิดาชื่อปานชูเท้า โยมมารดาชื่อคุ้มชูเท้า เมื่อวัยเยาว์ได้ช่วยทางบ้านประกอบอาชีพทำนา จนมีอายุครบบวช ท่านจึงได้อุปสมบทที่วัดกลาง อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เพื่อศึกษาธรรมะและได้เรียนรู้วิชาไสยศาสตร์ด้วย จึงเกิดความสนใจวิชาเวทมนต์และคาถาอาคมต่างๆ กระทั่งเมื่อไปพบหลวงพ่อปานปาละธัมโมวัดเขาอ้อ จึงได้เรียนวิชาการต่างๆอย่างมากมาย เมื่อออกพรรษาทางบ้านได้ให้ลาสิกขามาช่วยทำนาต่อไป จึงต้องสละเพศบรรพชิต ทั้งที่จิตใจยังฝักใฝ่จะอยู่ต่อ แต่ก็ยังไปแสวงหาอาจารย์เรียนรู้วิชาทางไสยศาสตร์อยู่เสมอ จนพบกับพระอาจารย์นำชินวโร แห่งวัดดอนศาลา จึงได้รับการชี้แนะแนวทางเวทมนต์และวิทยาคมมากมาย แม้ต่อมาพ่อท่านจะมีครอบครัว แต่เมื่ออายุ 33 ปี ได้เกิดความเบื่อหน่ายชีวิตทางโลก เพราะมีจิตใจใคร่ทางธรรมอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก จึงตัดสินใจอุปสมบทอีกครั้ง เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2510 ณ วัดควนขี้แรด จังหวัดพัทลุง โดยมีพระครูมุทิตานุรักษ์ วัดท่าแคเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยได้รับฉายาว่า ปุสสเทโว ทั้งนี้หลังจากจำวัดได้ 1 พรรษา พ่อท่านได้ขอย้ายไปอยู่ที่วัดดอนปลัง วัดควนตโนด และวัดบางขัน จังหวัดพัทลุง เพื่อค้นคว้าเรียนวิชาสายเขาอ้อกับหลวงพ่อปานอีกครั้งหนึ่ง จนเกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญ สามารถปฏิบัติได้เห็นจริง จึงออกเดินธุดงค์เพื่อหาความสงบวิเวกภายในป่า บนเทือกเขาบรรทัด รอยต่อระหว่างจังหวัดตรังกับพัทลุง เพื่อฝึกจิตใจให้กล้าแข็ง จนถึงพุทธศักราช 2512 หลังจากนั้นพ่อท่านจึงออกธุดงค์อีกครั้ง มาจนถึงวัดปากปลนจังหวัดตรัง โดยพบว่าเป็นวัดร้างไม่มีพระอยู่ มีเพียงกุฏิเก่าๆและศาลาผุพังกับป่ารกทึบ ในยุคสมัยที่ยังมีวัดเพียงแค่แห่งเดียวในอำเภอ ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลาม พ่อท่านจึงได้จำพรรษาปฏิบัติธรรมอยู่ณวัดแห่งนี้เพียงองค์เดียว โดยระหว่างนั้นเริ่มมีชาวบ้านผ่านมาและเข้ามากราบนมัสการเริ่มรู้จักมากขึ้น เพราะพ่อท่านได้นำตำรารักษาโรคและตำราเวทมนต์จากถ้ำวัดในเขาจังหวัดพัทลุงมาช่วยรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน พ่อท่านแปลกได้รับการกล่าวขานในเวลาต่อมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะวิชาคาถาอาคมและไสยศาสตร์ที่ได้ร่ำเรียนมาจากสำนักเขาอ้อ ที่ก่อให้เกิดความอัศจรรย์ขึ้นหลายต่อหลายครั้ง เช่น หลายคราวที่มีฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่กลับไม่ถูกจีวรของพ่อท่านเลยแม้แต่เม็ดเดียว อันเนื่องมาจากตะกรุดและคาถาฝนแสนห่า ที่ส่งผลให้มีทั้งพุทธคุณป้องกันคุ้มครองกาย และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง แต่หากไม่ฝึกฝนอย่างจริงจังจนเข้มแข็งแล้ว ก็จะไม่สามารถทำได้ตามตำรา นอกจากนั้นยังมีการพูดถึงคาถาอาบน้ำในกา ซึ่งเป็นวิชาช่วยย่นหนทางและย่อกาย จนทำให้พ่อท่านสามารถสรงน้ำได้โดยไม่ต้องลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ หรือไม่ต้องสรงน้ำเป็นระยะเวลานานๆได้ โดยที่ไม่มีกลิ่นกาย แต่ผิวพรรณราศีของท่านยังผ่องใสเปล่งปลั่งดูสะอาด รวมทั้งคาถาปืนยิงไม่ออกที่เลื่องลือมานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเรื่องราวของพ่อท่านจะโด่งดังมากมายขนาดไหน พระเกจิอาจารย์ผู้เข้มขลังและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปนี้ ยังคงถือสันโดษและปฏิบัติธรรมด้วยการพิจารณาอสุภกรรมฐาน พร้อมทั้งยังมีกระแสจิตที่แก่กล้า มีความเมตตาเป็นเลิศ อย่างไรก็ตาม หนึ่งในเรื่องราวสำคัญของจังหวัดตรัง ที่เกิดขึ้นเมื่อเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2550 ก็คือ เหตุการณ์น้ำป่าถล่มน้ำตกสายรุ้งและน้ำตกไพรสวรรค์ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 38 ศพ รายสุดท้ายที่เป็นหญิงสาววัย 31 ปี ชาวตำบลบางดี อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ไม่สามารถพบร่างได้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะระดมกำลังค้นหาต่อเนื่องกันมาหลายวัน และเป็นระยะทางยาวไกลนับสิบสิบกิโลเมตร แต่หลังจากที่มีการนิมนต์พ่อท่านแปลกไปทำพิธีบูชาเจ้าป่าเจ้าเขา เพียงแค่ฮึดใจเดียวก็สามารถค้นพบศพของหญิงสาวเคราะห์ร้ายในพื้นที่ตำบลโพรงจระเข้ได้ โดยอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น ขณะที่วัตถุมงคลที่พ่อท่านได้ปลุกเสกเอาไว้หลายต่อหลายรุ่น เพื่อนำเงินมาสร้างศาสนสถานภายในวัดปากปรน ผู้ที่ได้ไปต่างก็มีประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์อย่างมากมาย โดยเหรียญรุ่นแรกที่สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2538 เป็นเหรียญทองแดงรมน้ำตาลรูปไข่ ต่อจากนั้นก็ยังมีการสร้างล็อกเก็ตรูปพ่อท่าน รวมทั้งรูปหล่อเนื้อเซลิกาผสมผง หน้าตัก 5 นิ้ว รูปหล่อเนื้อทองเหลือง หน้าตัก 2 นิ้ว แหวนพิรอด สายคาดเอว และผ้ายันต์ โดยวัตถุมงคลรุ่นล่าสุดนั้น เป็นรูปเหมือนพิมพ์เตารีด เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ และเนื้อทองแดง ที่สร้างขึ้นเพื่อก่อตั้งมูลนิธิดุษฎีบุญเพื่อการศึกษา ซึ่งมีพ่อท่านเป็นประธานอุปถัมภ์ นอกจากนั้นพ่อท่านยังได้รับการนิมนต์ไปร่วมปลุกเสกจตุคามรามเทพ รุ่นแรกของขุนพันธ์ หรือพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบผู้โด่งดังที่จังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งยังได้เดินทางไปร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลอีกมากมาย ทั้งในภาคใต้และทั่วทั้งประเทศ เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 100 รุ่น แต่ถึงแม้เวลานี้กระแสพระเครื่อง โดยเฉพาะจตุคามรามเทพจะเบาบางลงไปมาก แต่ที่วัดของพ่อท่านซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองตรังไป 60 กว่ากิโลเมตร กลับยังคงมีผู้เลื่อมใสและศรัทธาจากทั่วสารทิศเดินทางไปกราบนมัสการไม่ขาด และพ่อท่านก็ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองด้วยรอยยิ้มอันมีไมตรีจิต ไม่ว่าผู้นั้นจะมีหน้าที่การงานหรือมีฐานะอย่างไร ถือเป็นอีกสุดยอดพระเกจิอาจารย์ที่น่านับถือยิ่ง เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ